โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เดียวคืนนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับหกจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันเวสต์แฮมสามสิบสามแต้มจากการชนะสิบเสมอสามแพ้หกเกมล่าสุดบุกชนะอาร์เซนอลมา สองศูนย์ นะครับเดวิดมอยส์มีผู้เล่นเจ็บเพิ่มก็เคิร์สซูมากับลูคัสปาเกต้านะครับแถมมิเคลอันโตนิโอก็ยังเจ็บอยู่ลงไม่ได้ครับคืนนี้แกนหลักอเลโอราเป็นประตูนะครับเกมรับต้องใช้ออกบนหน้าเล่นกับมาโวปาวอสนะครับในขณะที่แดนกลางเนี่ยโทมัสซูเชกกับเจมส์วอร์ดพราวลงแน่ๆแนวรุกเนี่ยอาจจะต้องใช้อดัมลาลาอาจจะต้องใช้สยิดเบนรามาโมเมดคูดูสแล้วก็จารอดโบเว่นนะครับในขณะที่ไบรตันสามสิบแต้มจากการชนะแปดเสมอหกแพ้ห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสเปอร์ สี่สอง ถือว่าคืนฟอร์มนะครับแต่ว่าปัญหาของโรเบโตเดอซาบี้คืนนี้คือการขาดลุยส์ดังปากหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับแถมปีกสองข้างทั้งเอดินก้ากับมิโตมะก็ดันมาเจ็บไม่น่าจะลงได้ครับประตูคืนนี้เจสันสตีลนะครับ เกมรับเนี่ยเอสซูปิยันน่าจะพร้อมกลับมาเป็นตัวจริงได้แล้วครับนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองส่วนที่เหลือปาร์ตเกาโกรสบิลลี่กิลมัวแนวรุกเนี่ยชูเอาเปโดอดัมลาลาน่าอีแวนเฟอร์กูสันนะครับเกมแรกที่เจอกันเป็นเวสต์แฮมบุกชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากเอาง่ายๆถ้ามองในมุมเสมอไหนเสมอกันเนี่ยไบรตันดูขาดเยอะกว่าด้วยนะครับเวสต์แฮมอาจจะมีตัวเจ็บบ้างและแถมด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยเวสต์แฮมถือว่ากลับมาชนะสามนัดติดปราบทั้งวูฟแมนยูและอาร์เซนอลส่วนไบรตันถือว่าฟอร์มเอาแน่นอนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับบทจะแพ้ก็แพ้เหมือนกันครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์เวสต์แฮมในบ้านนะครับพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้แย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะครับให้เชียร์เวสต์แฮมเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย